เด้ง เฮ้ย แชมป์มาผมเป็นจัมมาสเตอร์เดี๋ยวโดดเอง
เฮ้ยของจริงว่ะวันนี้เดี๋ยวเองเลยเหรอ
เออ ไป ถ้ากูไม่ให้ไปอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงจะแยกฝูงเหรอ กูก้องอะไรไอ้สัตว์ กูมึงตายแค่นั้นหรอกแต่ตายกูไม่ชุบนะไอ้กระจอก HDMI กระจอกเดี๋ยวนี้ก็ใช้ดิสเพย์อะไรงั่ง
ใช่ บ่นใครอ่ะ บ่นใครวะ
บ่นนะลงผักแหละ เว้ยเหี้ยเจ็ดแม่
อะไรอ่ะ
แล้วโดนยิงดิ
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างเอื้อแตก
เอ้า
ไม่เป็นไรหรอกพวกกูเยอะไอ้ควาย กลัวที่ไหนล่ะ เอ้ยไปชุบผมดิ
ไม่ไปไม่ไปไปไหมไร้สาระ
ไหนอะศพผมอยู่ไหนอะ
นู่นไงเพื่อนกำลังวิ่งไปนั่นไง เพื่อนมันเก็บไปแล้ว
ดีต้องมาให้ HDMI ชุบเนี่ยนะ จำไอ้สัตว์
HDMI ทำไมถึงอ๋อ อ๋อแคนมันเหรอ HDMI อ๋อ
ให้เพื่อนก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า
Nice.
สแกน มีอยู่8 นัดมาดิ
ตรงนี้มีคนมากด
เฮ้ยไปดิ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 
go back
อะไรเนี่ย
go back go back
อ๋อ
เออ
คืออะไรอะไปสีดำเหรอ
ไปเอาคนที่ลงมาใหม่อ่ะหลังเราไอ้ตัวฝั่งนั้น sniper นี่หว่าแต่หน้าเราอ่ะใคร
ใช่ไง หน้าเราอ่ะหน้าเราก็จอคอมไง ยิ้มมาดิรู้นะว่ายิ้มอยู่
ไม่ยิ้มอ่ะเครียดมากเลย
เครียดเรื่องอะไรอะ
จะมุกเครียดอะไรไม่รู้เนี่ย โดดลงนี่ได้ปะเออเออเจอละเจอละ
ไปดิไปดิ อุ้ยเชี่ยจะแตก ไอ้เหี้ยแตก
ชุบได้ชุบได้
ชุบให้หน่อย อุ้ยอุ้ยแตกอีกแล้ว
กันไว้ก่อนขอฮิวก่อน
ได้เลย เฮ้ยมันมานี่แล้วน้องศักดิ์มานี่แล้ว
สวยดิ
สวย สวยดิ แจ้ พูดแล้วติดพูดแล้ว
เฮ้ย ไม่โดนเลย
กระจอกว่ะ
กระจอกสัตว์แต่ตอนนี้เราจะขึ้นไปหามันยังไง เราอยู่ล่างเราเสียเปรียบมัน วะมันพูดอะไรวะฟังไม่ทัน
ตีกับราชูตีกับราชู
เกมตรงนี้ มาร์ค
ไหน
เจอยัง
แตกก็แตก
แต่มันไม่แตกอะดิ มันยังมีชีวิตอยู่
ไอ้เหี้ยปืนสายฟ้านี่เป็นปืนที่ สักทีไม่โดนจะแตกเอง
อยู่นี่มันอยู่ใกล้
โอเค ชาร์จเกาะอยู่ ชาร์จเกาะแล้ว กำลังไป เด้ง เฮ้ย เหี้ยจะตก เกือบละ เกือบละ เจ้าสักเข้าวัดปะเอ้าเข้า
เข้า เกมดูให้หน่อยเกมดูให้หน่อยกันให้หน่อย
ดูอยู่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  โอเคเรียบร้อย
สวย
หลุดของ
เฮ้ยเหลือ3ตีแล้ว
เก่งมาก อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เกม เดินดูทางหน่อย
มัวแต่หันไปคุยไอ้เหี้ย เกือบตก
เพื่อนหาตีนให้แล้วว่ะตามมา
อันนี้อันนี้อันนี้
เจอระเบิดว่าเก็บไว้ระเบิดเยอะๆนะ
ระเบิดเหรอ ลูกชิ้นปลาระเบิดใช่ปะ
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยปวดหัวเลย
กินยาปะ
ปวดหัวกับมึงเนี่ย
เรียกตีก่อน
เอ้ยอย่าเกมอย่า
เอาเหรอ
เออไม่ควร
ห้ามทำห้ามดื้อ เหยียบเพื่อนแตกซะมั่ง อ้าวไอ้เหี้ยกูยิงเพื่อนเต็มแม็กเลย
ล้มหนึ่ง เมื่อกี้ล้มหนึ่งครับ มีระเบิดแล้วปาให้หน่อยดิไม่มีเลยเหรอ
ได้ไง ไม่มีไม่มีไม่
เจอแล้วระเบิด
อ๋อ กูสแม็กแม็กแม็กเลย ไอ้สัตว์ไส้กูต้องตีนะ
โอ้โหแชมป์ว่ะ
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 โอ้โหบอกแล้วตอนแรกมันก็ต้องแชมป์ป่ะ
โอ้โห
เล่นกันเทพ
อะไรวะเนี่ย กระสุนหมดพอดีเลยนะกระสุนเขียวอ่ะ
อะไรวะ
เย่
เดินเขียวมาก
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครแบกเดี๋ยวก็รู้เป็นไงครับใครแบก
damage 100ครับ
damage 1,100ครับฆ่าไป7ตัว